ขอเชิญท่านสาธุชนท่านทั้งหลายที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนที่มีความชอบในคลิปบทสวดมนต์นี้ ฝากท่านทั้งหลายให้กดไลค์ที่ปุ่มนี้ และถ้าท่านอยากเผยแพร่ให้กดแชร์ตามดังรูปที่ปรากฏอยู่นี้ และถ้าท่านทั้งหลายต้องการติดตามคลิปบทสวดมนต์ของเราทุกคลิป ให้กดติดตามที่ปุ่มนี้ดังรูป รวมไปถึงให้กดรูปกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปบทสวดมนต์ของเราทุกคลิปก่อนใคร และขอให้สาธุชนท่านทั้งหลาย จงประสบความสำเร็จบุญหนุนนำด้วยเทอญ ไปรับชมคลิปบทสวดมนต์ต่างๆได้เลยครับ บทสวดมนต์ประจำวันเกิดสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ พระปางประจำวันเกิดก็คือพระปรางนาคปก มีกำลังวัน10 หากท่านใดได้ฟัง หากท่านใดได้สวดเป็นประจำ เปรียบเสมือนได้บูชา พระประจำวันเกิด หรือเทพประจำวันเกิดของตัวท่านเองด้วย ด้วยบารมีของพระคาถาประจำวันเกิดของท่าน จะนำพาท่านไปพบเจอสิ่งที่ดีงาม บังเกิดความสำเร็จอย่างยิ่งยวด มีโชคลาภและเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สุขภาพดีและแคล้วคลาดต่อไปด้วยเทอญ และเมื่อท่านทั้งหลายสำรวมจิตใจให้อยู่ในสมาธิเรียบร้อยแล้ว ว่านะโมพร้อมกัน3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตัง โวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสทิเตโหนตุ โสทิคัพพัสสะ ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตัง โวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสทิเตโหนตุ โสทิคัพพัสสะ ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตัง โวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสตถิเตโหนตุ โสตถิคัพพัสสะ ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตัง โวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสตถิเตโหนตุ โสตถิคัพพัสสะ ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตัง โวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสตถิเตโหนตุ โสตถิคัพพัสสะ ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตัง โวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสตถิเตโหนตุ โสตถิคัพพัสสะ ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตัง โวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสตถิเตโหนตุ โสตถิคัพพัสสะ ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตัง โวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสตถิเตโหนตุ โสตถิคัพพัสสะ ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตัง โวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสตถิเตโหนตุ โสตถิคัพพัสสะ ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปาณัง ชีวิตัง โวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสตถิเตโหนตุ โสตถิคัพพัสสะ ในเมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังบทสวดพระคาถาประจำวันเกิด วันเสาร์จนครบ 10 จบตามกำลังวันเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีโชคลาภวาสนาที่ดี มีผู้ใหญ่รักใคร่ อุปถัมภ์ค้ำจุน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและธุรกิจที่ทำอยู่ สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดไม่มีอุบัติเหตุใดๆ ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ